ก็สวัสดีครับ นี่อยู่ก็ช่องอาชีพ เอฟ เอ็ม นะครับเนาะ มื้อนี้ลงมาบ้านครับ มาเฮ็ดงานแมคโครครับ พอดีมีเขาให้มา ขุดร่อง ของตานัดหยังดอก เอารถมาแล้ว พอดีอยู่บ้านก็มีทั้งหกล้อแล้วก็แมคโครนำครับเลยมาเฮ็ด มาเจาะดินให้เขาหน่อยหนึ่ง เหมางานหกพันบาท เดี๋ยวไปตักอัน ใส่หกล้อกัน ครับเองเลยครับแมคโครนี่ นะครับ ไปถ่ายเบิ่งตอนขับแมคโครกะ อุ้ยมือถ่าย เดี๋ยวสิเอาขาอันกล้องมาตั้งไว้อยู่ครับสิถ่ายเบิ่งตอนขับแมคโครครับ เหมาเขาสิบห้าเที่ยวแล่นประมาณ ว่าถึงสิบเที่ยวหรือมั้ง แมคโครคันนี้ก็ ซื้อมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ ซื้อมาหกหกแสน ห้าแสนปลายๆนะครับ ต่อรองมาเหลือห้าแสนปลายๆแต่ราคามันหกแสนมา เอช เค เอช เค ร้อยครับ เอช เค มาร์ค ทีรุ่นสามครับ หกล้อคันนั้นก็ ซื้อมาหกแสนกว่าบาท ซื้อมาแต่ปีที่แล้วแล้วแต่ผมบ่เคยถ่ายบ่เคยถ่ายอั่น ลงลงลง YouTube จักเทื่อ บ่เคยถ่ายจักเทื่อ มันเวลาว่าสิถ่ายแต่มันก็จั่งซี้แหละครับมัน มันบ่มีคนขับแล้วก็ ผมต้องเฮ็ดงานเองทุกอย่างเลยนะมันก็เลยบ่มีบ่มีมือที่สิถ่ายนะครับ ก็เลยบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งว่าเออ ยามมาบ้านก็มาเฮ็ดงาน เฮ็ดงานแม็คโครหกล้ออันนี้แหละเวลานั้นผมก็ขึ้นไปแล่นรถหัวลาก วอลโว่นะ เพราะตอนนี้วอลโว่ผมก็ว่าสิจ้างคนขับ เพราะอยากลงมาอยู่บ้านมาหาเฮ็ดก๊อกๆแก๊กๆอยู่บ้านนี่แหละครับ เพราะว่าก็ มันก็พอได้อยู่ครับพอมีงานเฮ็ดก็เฮ็ดไป อันนี้ก็เหมาเขาหกพันบาทครับ ก็แล้วล่ะก็แล้ว ก็ถือว่าโอเคอยู่เมื่อวานก็ไปใส่ท่อให้เขาอยู่ เทศบาล อันนี้เขาก็ว่ามีงานไอ้ของเทศบาลนี่ครับนี่ว่าที่ว่าพายุมันเฮ็ดให้น้ำขาดน้ำเฮ็ดให้ทางขาด ฝายขาดอิหยังนี่ครับสิบห้าจุดว่าซั่นนะก็สิไปเบิ่งไปเบิ่งงานแล้วตีราคากันนะครับ ก็สิให้เฮ็ดนั่นล่ะครับ ก็ให้ทางทางผมนี่แหละครับเฮ็ด แต่ตอนนี้รอรอสัญญาอยู่ รอแต่สัญญาติดวันหยุดอยู่ครับตอน แล้วก็สิถ่ายให้เบิ่งครับ ตอนนี้ก็ส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะ เดี๋ยวถ้าเบิ่งคลิปใหม่ครับ ครับสวัสดีครับ